แบบจำลองโมเลกุลและรูปทรงเรขาคณิตของโมเลกุล วัตถุประสงค์ของบทปฏิบัติการนี้นะคะ 1. เพื่อให้นิสิตเข้าใจทฤษฎี VSEPR 2. ทำนายการจัดตัวของพันธะโมเลกุลหรือไอออนที่มีสัญลักษณ์แบบ AXMEN 3. สามารถวาดรูปทรงทางเรขาคณิตแบบง่ายๆได้ 4. สามารถอธิบายเหตุผลการเบี่ยงเบนรูปร่างโมเลกุลได้ ก่อนอื่นเรามารู้จักทฤษฎี VSEPR กันก่อนนะคะ ทฤษฎี VSEPR หรือ Valence Shell Electron Pair Repulsion หรือทฤษฎีการผลักกันของคู่อิเล็กตรอนในวงเวเลนซ์ เป็นทฤษฎีที่ใช้เป็นแบบจำลองเพื่อทำนายรูปร่างโมเลกุลของสารประกอบโคเวเลนต์ โดยมีกฎสำคัญ 2 ข้อ คือ กฎข้อที่ 1 นะคะ โมเลกุลจะจัดตัวให้มีรูปร่างที่มีแรงผลักระหว่างคู่อิเล็กตรอนในวงเวเลนซ์หรืออิเล็กตรอนวงนอกสุดให้น้อยที่สุด หรือกล่าวก็คืออิเล็กตรอนจะต้องอยู่ให้ห่างกันมากที่สุดนั่นเอง การทำนายรูปร่างทางเรขาคณิต ให้เริ่มจากการเขียนสูตรลิวอิสของโมเลกุลหรือไอออนที่สนใจ จากนั้นนับคู่อิเล็กตรอนรอบอะตอมกลาง แล้วพิจารณาดูว่าอิเล็กตรอนเหล่านั้นควรจัดตัวในรูปแบบใด จึงมีแรงผลักกันน้อยที่สุด กฎข้อที่ 2 นะคะ ว่าด้วยเรื่องลำดับความแรงของการผลักกันของคู่อิเล็กตรอนดังนี้ค่ะ คู่อิเล็กตรอนในพันธะโคเวเลนต์มี 2 แบบด้วยกันนะคะ ก็คือคู่อิเล็กตรอนที่เกิดพันธะกับคู่อิเล็กตรอนที่ไม่เกิดพันธะ คู่อิเล็กตรอนที่เกิดพันธะจะแทนด้วยเส้นตรงนี้นะคะ ส่วนคู่อิเล็กตรอนที่ไม่เกิดพันธะจะเรียกอย่างหนึ่งว่าอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ลำดับความแรงในการผลักกันมีดังนี้ค่ะ อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวกับอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว จะมีความแรงในการผลักกันมากที่สุด ลำดับถัดมาคืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวและอิเล็กตรอนที่เกิดพันธะ ส่วนลำดับสุดท้ายคือคู่อิเล็กตรอนที่เกิดพันธะกับคู่อิเล็กตรอนที่เกิดพันธะ จะมีความแรงในการผลักกันน้อยที่สุด สูตรทั่วไปที่ใช้เขียนแทนจำนวนอะตอมที่เกิดพันธะและจำนวนอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว คือสัญลักษณ์ AXMEN ซึ่ง A หมายถึงอะตอมกลางของโมเลกุล X หมายถึงอะตอมที่สร้างพันธะกับอะตอมกลาง M คือจำนวนคู่อิเล็กตรอนคู่สร้างพันธะ E หมายถึงอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ส่วน N คือจำนวนของอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ต่อไปเราจะมารู้จักรูปร่างโมเลกุลต่างๆ ตามสัญลักษณ์ AXMEN กันนะคะ เรามาเริ่มกันที่ AX2 AX2 หมายถึง มีอะตอมที่มาสร้างพันธะกับอะตอมกลาง 2 อะตอม มุมพันธะของ AX2 คือ 180 องศา รูปทรงเรขาคณิตของโมเลกุลคือเส้นตรง ต่อไปเป็น AX3
AX3 มีอะตอมที่มาสร้างพันธะกับอะตอมกลาง 3 อะตอม
มีมุมระหว่างพันธะ 120 องศา รูปทรงเรขาคณิต เป็นระนาบสามเหลี่ยม
AX4 มีอะตอมที่มาสร้างพันธะกับอะตอมกลาง 4 อะตอม
มุมระหว่างพันธะ 109.5 องศา รูปทรงทางเรขาคณิต ทรงสี่หน้า AX5 มีอะตอมที่มาสร้างพันธะกับอะตอมกลาง 5 อะตอม มุมระหว่างพันธะ 120 องศา และ 90 องศา รูปทรงทางเรขาคณิต คือพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยม ต่อไปเป็น AX6 มีอะตอมที่มาสร้างพันธะกับอะตอมกลาง 6 อะตอม มุมระหว่างพันธะ 90 องศา รูปทรงทางเรขาคณิต ทรงแปดหน้า รูปร่างโมเลกุลที่กล่าวมาข้างต้น คือรูปร่างโมเลกุลที่ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ต่อไปจะเป็นรูปร่างโมเลกุลหรือไอออน ที่อะตอมกลางมีทั้งอิเล็กตรอนคู่สร้างพันธะและอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว เรามาเริ่มกันที่ AX2E AX2E คืออะตอมกลาง มีอะตอมที่มาสร้างพันธะทั้งหมด 2 อะตอม และอะตอมกลางมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอีก 1 คู่ การนับอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวให้นับเป็นคู่ มุมระหว่างพันธะ น้อยกว่า 120 องศา เนื่องจากอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวมีแรงผลัก กับอิเล็กตรอนที่เกิดพันธะ มากกว่าอิเล็กตรอนที่เกิดพันธะผลักกับอิเล็กตรอนที่เกิดพันธะ รูปร่างโมเลกุล รูปตัว V จะเห็นได้ว่า อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว มีผลต่อรูปร่าง แต่จะไม่นำมาพิจารณาเป็นรูปร่าง หากนิสิตพิจารณาจะเห็นว่าโมเลกุลที่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว เราสามารถทำนายรูปทรงเรขาคณิตได้จากโมเลกุลที่มีรูปทรงเรขาคณิตพื้นฐานได้ ตัวอย่างเช่น AX2E2 สามารถทำนายรูปร่างจากการพิจารณาโมเลกุลพื้นฐาน โดยนำจำนวน m บวก n ซึ่งในตัวอย่างนี้ คือ 2 บวก 2 เท่ากับ 4 และให้พิจารณารูปร่างจาก AX4 จากนั้นให้ทำการแทนที่พันธะ 2 พันธะ ด้วยอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว 2 คู่ ในตำแหน่งเดิม จะได้รูปร่างโมเลกุลเป็นรูปตัว V เมื่อได้หลักการแล้ว นิสิตก็สามารถทำการทดลองเพื่อทำนายรูปร่างของโมเลกุลได้ โดยนิสิตแต่ละกลุ่มจะได้รับชุดศึกษาโครงสร้างโมเลกุล ซึ่งประกอบด้วย อะตอมกลาง อะตอมปลาย พันธะเคมี และอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ให้นิสิตทำการสร้างโมเลกุลต่อไปนี้ โดยใช้ชุดศึกษาโครงสร้างโมเลกุล วาดภาพ บอกรูปทรงทางเรขาคณิต และมุมพันธะ จากนั้นให้ทำแบบฝึกหัดสุดท้าย โดยให้ทำนายรูปร่างของโมเลกุลหรือไอออน โดยพิจารณาจากสูตรลิวอิส ดังตัวอย่าง เทเลเรียมเตตราคลอไรด์ เทเลเรียมเป็นธาตุหมู่ที่ 6 มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนทั้งหมด 6 อิเล็กตรอน คลอไรด์เป็นธาตุหมู่ที่ 7 มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนทั้งหมด 7 อิเล็กตรอน ให้นิสิตทำการเขียนเวเลนซ์อิเล็กตรอนของธาตุแต่ละธาตุให้ครบ X แทนด้วยอิเล็กตรอนของคลอไรด์ ส่วนจุดวงกลมแทนด้วยเวเลนซ์อิเล็กตรอนของเทเลเรียม เพื่อให้เกิดความแตกต่างกันนะคะ จากนั้นอะตอมของธาตุที่มาสร้างพันธะกับอะตอมกลางก็คือคลอไรด์เพื่อให้ครบออกเตตหรือครบ 2 ครบ 8 ครบ 16 คลอไรด์ต้องการแค่อีก 1 อิเล็กตรอนเพื่อให้ครบออกเตต เพราะฉะนั้นคลอไรด์และเทเลเรียมจึงแชร์อิเล็กตรอนกันคนละ 1 อิเล็กตรอน เกิดเป็นพันธะเดี่ยว ให้นิสิตทำการวงกลมอิเล็กตรอนที่เกิดพันธะ และอิเล็กตรอนที่ไม่เกิดพันธะของอะตอมกลาง ให้วงเป็นคู่ จากนั้นทำการนับคู่อิเล็กตรอนที่เกิดพันธะและไม่เกิดพันธะของอะตอมกลาง ใส่ในสูตร AXMEN เพื่อทำนายรูปร่างของโมเลกุลที่เกิดขึ้น ในที่นี้ คือเทเลเรียมเตตราคลอไรด์มีสูตรคือ AX4E
คือสร้างพันธะทั้งหมด 4 พันธะ และมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอีก 1 คู่ รูปทรงทางเรขาคณิต คือไม้กระดาน 6 จากนั้นบันทึกผลลงในตารางบันทึกผลการทดลอง
I keep collections of masks upon my wall to try and stop myself from revealing it all. Affecting others is the last thing I would do. I keep to myself though I want to break through. I hold so many small regrets and what ifs down inside my head. Some confidence, it couldn't hurt me. My demeanor is often misread. I'm sitting here crying in my prom dress. I'd be the prom queen if crying was a contest. Makeup is running down, feelings are all around. How did I get here? I need to know. I guess I maybe had a couple expectations. Thought I'd get to them, but no, I didn't. I guess I thought that prom was gonna be fun, but now I'm sitting on the floor and all I wanna do is run. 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 I'm sitting here crying in my prom dress. I'd be the prom queen if crying was a contest. Makeup.